สะออนขนาด หากินเก่งแท้ ผู้ใดเอ็ดกระด้งให้ แม่ โอ้เรามาหาตึกกระด้งทุกคน ได้ปลาเมื่อให้แม่มกบ่ โอ้ตอนแรงบ่ มกกินแรงเบิ่งปลาก่อน โอ้ปลาปลาซิวบ่เอ็ดจังไดกิน
อบเอา
ฮะ
อบเอา
ฮะ ขอขอบใจคัน
ขอบใจ
เออปอใดแล้วนี่ปอใด
ปสาม
บ่ซื้อหยัง
สื่อสาย
สายสายบ่สาวสายบ้านมันก็บ้านทาดกะบงบ่
เรื่อง
ซื้อเมืองสาวเมืองบ่ปอใด
วันหนึ่ง
ปอหนึ่ง ขอขอบใจเป็นบ่ เอออ่ะ
อะไร
อันนี้เดี๋ยวสาวหยัง
สอง
สาวมี สาวมีบ่ ปอใด
ปสาม
ปอสามเอา ก่อนเออ โอ้คือเบิดแล้วเนาะสาวหยังนี่
สาวโล
สาวโน
โล
โลปอใด
ปสี่
ปอซี่ เออ แม่น้ำเดียวอันนี้เบ้าหยังเบ้าหยัง
ปสี่
ฮะ เบ้าจี้ บ่ เบ้าจี้บ่นี่ ปอใด
ปหนึ่ง
ปอหนึ่งเอา เอ๊ะจะได้เอาเออโอ้ ป้ามาหากินมาหารทุกคน สวัสดีครับทุกคนเมื่อนี้ ขี่รถมาเลาะมาเรื่อยๆเนาะ เราบ่เคยมาจะเทื่อมาเบิ่งเราเห็นเขาเจ้ายกกระดุง ยกขึ้นยกลงอยู่แล้วมาเบิ่งกระดุงน้อยนี่โอ้ผู้สาวเด็กน้อย โอ้
โอ้เดี๋ยวนะ
เด็กน้อยเล่นน้ำพอดี ปาด สบายดี ผู้สาวได้บ่ โอ้นึกว่าผู้เฒ่า นึกว่าผู้เฒ่ายกสะดุ้งผู้ใด อ๋ออันนั้นเอ็นหยังอะนะใส่มอง โอ้ เออ ในลายบ่โอ้อันนั้นไล่ไล่มาใส่กระดุ้งบ่ อ๋อ ปลาได้ปลาน้อยกระดุ้งกระขาดขนาด อยู่บ้านไดผู้สาว
อยู่บ้านทัด
บรรทัดกระบงนี่บ่ อันนั้นเด้นำมานำกันมานำเดียวบ่ โอ้ เก่งเนาะ ปลา มานำเดียวห้าคนบ่ อันนั้นเพิ่นเฮ็ดหยังซะป้าน สาปลาบ่เจ้า อ๋อเพิ่นสาปลา น้องหยังอันนี้น้องมาซื้อน้องหยังนี่ บ่ฮู้จัก ว่าเดี๋ยวไปเบิ่ง ผู้ใหญ่เพิ่นอันนั้นครับทุกคน ผมสิย่างไปเบิ่งเพิ่น ได้ปลาหลายบ่โอ้ยอย่าเฮือขึ้นไม่เห็นดากแล้วท่าน <laughs> โอ้ย ปลายังเจ้า ฮะ ได้ปลายังอันนี้ปลายัง ปลาน้อยนี่บ่
ปลาน้อย
อ๋อหาแนวกินแรงเนาะ มกบ่
เอามือมก
ห้วยยังเขาเอิ้นนี่
ก็บ่ฮู้คือกัน
บ่ฮู้
เออมันเป็นห้องนา
ห้องนาอ๋อเขาเจ้าก็ดำนาใส่นี่คือกัน
ดำ แต่ว่าปีนี้น้ำมันลายแล้วเฮ็ดให้เข้าตาย
อ๋อ เจ้าหาอยู่บ้านได้เจ้า
บ้านสังแก้ว
มันสังแก้วนี่เนาะ ป่า น้ำนี่หากินได้หลาย หลายหมู่บ้านแท้ ทุกคน นี่เบิ่ง แม่ เด็กน้อย <laughs> ถึงหาปลาถึง เล่นน้ำอ่ะ โอ้ บรรยากาศดีแฮง กินขนมบ่ผู้สาว ฮะ กินขนมบ่ กินบ่ขนมฮะ กินกิน โอ้ย สาวน้อยยกสะดุ้งอ่ะทุกคน มาเร็วมาเอาขนมเร็ว มาขนมเสียขนมให้นี่มาต่อแถวเอาเร็ว มาเร็วมามา พี่ พี่มาขนมพี่ เอาป่ะ มาเร็ว โอ้ ใส่ มาเบิ่งดูเอามาเบิ่งดู เอาปลามาเบิ่งแน่ ใส่ปลาเบิ่งปลาก่อน โอ้ปลาปลาซิวบ่เฮ็ดจังไดกิน
อบเอา
ฮะ
อบเอา
ฮะ ขอขอบใจคัน
ขอบใจ
เออปอใดแล้วนี่ปอใด
ปสาม
บ่ซื้อหยัง
ชื่อสาย
สายสายบ่สาวสายบ้านมันก็บ้านธาตุกระบงบ่ อันนี้เดี๋ยวซื้อหยังอันนี้
ชื่อเมือง
ฮะ
ชื่อเมือง
ซื้อเมืองสาวเมืองบ่ปอใด
วันหนึ่ง
ปอหนึ่ง ขอขอบใจเป็นบ่ เอออ่ะ
มันอะไร
อันนี้เดี๋ยวสาวหยัง
สอง
สาวมี่ สาวมี่บ่ ปอใด
ปสาม
ปอสามเอา ก่อนเออ
ใจ
โอ้คือเบิดแล้วเนาะสาวหยังนี่
เราโล
สาวโน
โล
โลปอใด
ปสี่
ปอสี่ เออ แม่น้ำเดียวอันนี้เบ้ายังเบ้ายัง ฮะ เบ้าจี้ บ่ เบ้าจี้บ่นี่ ปอใด ปอหนึ่งเอา เอ๊ะจะได้เอาเออโอ้ ป้ามาหากินมาหารทุกคนป้า สะออนขนาด หากินเก่งแท้ ผู้ใดเอ็ดกระด้งให้ แม่ โอ้เรามาหาตึกกระด้งทุกคนได้ปลาเมื่อให้แม่มกบ่ โอ้ตอนแรงบ่ มกกินแรงเนาะ ป้า ถึงได้เล่นน้ำพร้อมได้หาอยู่หากินวิถีชีวิตได้งับนะขนมวางไว้ในเกิบ <laughs> ขนมวางวางขนมไว้ในเกิบ <laughs> ทุกคน เออ โอเค ประมาณนี้นะครับผมขี่รถออกมาทางบ้านทาดกระบงแล้วก็ เอาวนออกมาทางนี้เพราะว่าผมเคยมาผมก็เลยไล่มาได้มาเห็นพอเท่านะเพิ่นกำลังซ่อม หัวเพิ่นอยู่นะก็เลยเห็นคือคนตึกกระด้งนี่แหละก็นึกว่าบ่แม่นเด็กน้อยนึกว่าเป็นผู้เฒ่าตึกกระด้งกันเลยอ่ะลองขี่ออกมาเบิ่งว่ามันเผื่อมีมีหลายคนนึกว่าเป็นคลองใหญ่แต่ว่าเป็นแบบคือให้นาเลยนี่ให้นาแล้วก็ มันมีบ่อนที่ให้นาที่เลิกกว่าปกตินี่น้ำยังขังอยู่เนาะอันนี้ก็มีมองน้ำเด้นี่เด็กน้อยนี่โอ้ที่มันเก่ง นะประมาณนี้ทุกคนโอเคสำหรับคลิปนี้ไปแล้วสวัสดีครับ